น้ำพุ่นหน้าว่าก็หลายละตอน
เออปลาซิวปลาซิวพุ่นน่ะปลาซิวลอยแดงๆ
หืม
เออนั่งให้หน่อย
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ฮะสอนกุ้ง
เอาไหม
วิถีชีวิต
ไปแล้วไปแล้ว
บักได้ไปหอดใช้เราด้วยบักได้
โอ้ยไปหาบอกคืออะไรต่อก็เห็นไปยังไปจับเอา หาเนี่ยหนังสือไปไหน
เจอดอกไม้ดำ
อยู่ป่าไผ่อะเดี๋ยวได้เติมแล้วเด้
ๆโซ่เป็นหนังจากกูเอา
จักโตอันโซ่
ไม้เอาปลาไหม ปลาไหม
ปลา
ซิว โอ้ย
เออของ ออกกูเดี๋ยวไปกุ้ง
คือเราไม่อย่าง
สองมันต้องมาใส่ไปเอาคู่เอามาได้ไหม
เดี๋ยวได้ได้เติบบักโซ่เดี๋ยวได้เติบ
ไม้ ไม้
ซิว
ชื่อตาโล
ฮะตาแดงกับตาขาว
ตาเด็กเป็นตาตาตาเด็ก
ก็ได้ทำ
ซึ่งก็ดีสอนกุ้ง น้ำมันท่วม
ตาบอส
เออถือกตัวนั้นถือก
ตาโป้เอ๊ะ
ปลาตา ปลาตาปู
ปลาตะโปทีมบ่เอาหรอก เป็นพยาธิ โอ้ได้ได้เว้ยบุกได้ได้ได้เว้ย
ปลาตาปู ปูตาปลาปลาตกปูปูตาปลา
มึงไปเอาปลาไผ่บ่ บ่ได้ โอ้เลยปลาไผ่ได้ถือกว่า เออบักไม้เขาเขาอยู่พุ่นน่ะคืออยู่ไม้อะ พุ่นน้ำปลาน้ำดงไปบ่เนี่ย ເອົາແຄມຮົ້ວເບິ່ງຫັ້ນ
ไปแก้หัวจะได้มางานเรื่องกัน
ເລິກບໍ່
แล้วสอนที่จะสาวแก้หัว ย่างมือหนามันต้องเข้ามาเบิ่งบ่เป็นตัว
เนี่ย ไม่รู้
ລົງມາເບິ່ງນ້ຳ ນ້ຳມາຮອບສອງ
ໄລ່เราเป็นว่ากูจะไปบนบองนะไปส่งกันไว้
ຢາກລົງຫຼິ້ນນ້ຳແນ່ນອນນີ້ເນາະ
ตรงนี้ไหม
ເບິ່ງບັກໄມ້ບັກຖາບັກໄມ້ເອົາມາເດີ້ ມັນຊອກແຊກໄປນຳປ່າເມື່ອກີ້ນີ້ <laughs> ແນມຈົນຈະບໍ່ເຫັນ ບໍ່ຄືໄດ້ເອົາມາເນາະ ຕັ້ງແຕ່ມືສັງຫານເດີ້
สอนซอสกูมันฮอนขี้เงี้ยลงมากูมันแล้ว